นะครับเพื่อนๆพามาทานของหวานนะครับที่เขาใหญ่ ร้านชื่อหอมมะพร้าวเขาบอกว่าอะไรที่ทำจากมะพร้าว เค้กมะพร้าวที่ทำมาจากมะพร้าวเดี๋ยวให้เขาแนะนำแล้วกันผมไม่รู้เลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันว่า เห็นเขาบอกว่าน้ำมะพร้าวอะไรสมูทตี้อะครับพวกเป้ข้างบนก็จะมีพวกอะไรนะ กาแฟโกโก้อะไรแต่ตรงนี้เขาจะเป็นพวกผักผลไม้ทั้งหมดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหอมมะพร้าวที่เขาดังนะครับสาขาเขาใหญ่นะเห็นเขามีสาขาที่ปากช่องที่ฝั่งนู้นผมลองลงมาดูแล้วก็เดี๋ยวเราลองมาชิมดูนะหอมมะพร้าวเขาใหญ่ นะครับอ่ะไป สวัสดีครับ
รับเป็นเมนูอะไรดีคะ
มีอะไรบ้างครับมาต้องกินอะไรครับ
แนะนำจะเป็นกาแฟมะพร้าวปั่นชาไทยมะพร้าวปั่นค่ะ
อ๋อที่มันผสมกันเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเป็นมะพร้าวปั่นรวมมิตรมะพร้าวปั่นของไอติม
โอ้
แมงลักลอดช่องค่ะ
โอ้โหแม่งไม่จะหวานไปไหมวะเอา
ถ้าเลือกความหวานได้นะ
อ๋อเรื่องความหวานได้เหรอ
ใช่ค่ะ
เอาอ่ะ เอาแบบรวมมิตรก็ได้
หวานยี่สิบห้านะคะ
หวานยี่สิบห้าครับ แล้วก็ มีอะไรแนะนำไหมครับ
ขนมแนะนำใช่ไหมคะ
เอา ครับ พวกเค้ก
จะมีบ้าบิ่นวอฟเฟิลแล้วก็เป็นเค้กมะพร้าวอ่อนค่ะเป็นตัวมะพร้าวถอดรูปขายดีนะคะ
เอามาหมดเลยอย่างละหนึ่ง
เป็นบ้าบิ่นสองชิ้นหนึ่งกล่องแล้วก็วอฟเฟิลหนึ่งกล่องนะคะ เค้ก
เค้กด้วย
มะพร้าวอ่อนหนึ่งชิ้นแล้วเป็นเค้กถอดรูปหนึ่งชิ้นนะคะ
ครับ จ้ะ จ้ะ โอเค เอาแค่นี้ก่อนครับ
สักครู่นะคะ
จ้า
ขออนุญาตทวนรายการนะคะ ของลูกค้ามีมะพร้าวปั่นรวมมิตรหวานยี่สิบห้าหนึ่งแก้วนะคะสองชิ้นหนึ่งกล่องค่ะวอฟเฟิลหนึ่งกล่องนะคะเค้กมะพร้าวหนึ่งชิ้นค่ะเค้กมะพร้าวถอดรูปหนึ่งชิ้นนะคะ
จ้ะ
ห้าร้อยสิบเก้าบาท
ครับผมเดี๋ยวขอสแกนจ่ายครับ นี่ดูเมนูนะครับ
สั่งอะไรไป
สั่งอันนี้ รวมมิตรเลย เดี๋ยวเรารอ มาดูนะครับนะนี่
ปั่นชาไทยก็อร่อยนะคะ ชาเขียว ชาเขียวมะพร้าวปั่นนะคะ
หอมมะพร้าวเขาใหญ่
เป็นชาเขียวหรือว่าตัวมัทฉะ
นี่
มีทั้งชาเขียวแล้วก็มัทฉะ มัทฉะมะพร้าวเย็นหรือว่าปั่น
ปั่นค่ะ
เป็นมัทฉะมะพร้าวปั่นนะคะ
งานนี้เขามีเนื้อมะพร้าว ก็มีทำ วุ้นมะพร้าวพวกน้ำมะพร้าวก็มีนะ เดี๋ยวเรารอ เดี๋ยว เดี๋ยวรอมะพร้าวสั่งไปหมดเลยเดี๋ยวรอดู อ่ะโอเคนะครับถึงแล้วนะฮะก็ หอมมะพร้าว เดี๋ยวเราสั่งรวมมิตรมาอะไรเดี๋ยวลองเลยนะสั่งหวานยี่สิบห้านะครับก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้กินพวกน้ำหวาน น้ำหวานจะไม่ค่อยใช้สายนี้นะจะเป็นพวกกินเค้กกินอะไรได้นี่ครับ มีอะไร แมงลัก นะครับแล้วก็อะไรทับทิมกรอบแล้วก็สลิ่มนะครับแล้วก็ ตรงกลางก็จะเป็น เนื้อเนื้อมะพร้าวนี่เดี๋ยวเป็นวุ้นๆ หอมนะครับเขาหอมไม่นี่เลย ไอ้น้ำมะพร้าวเหรอน้ำมะพร้าวดีนะ อืม ใครกินหวานน้อยสักอะไรยี่สิบห้าพอแล้ว เป็นในบังหน้า ครับ พอ เครื่องเยอะหน่อย ครับเครื่องเยอะหน่อย อ่ะแล้วก็มีบ้าบิ่นครับนี่ตัวเค้กมะพร้าว ตัวเค้กมะพร้าวแล้วก็ วอฟเฟิล มีสามไส้เลยฮะ แล้วก็ที่เด็ดน่าจะตัวนี้ถอดรูป เดี๋ยวชิมกันมะพร้าวเป็นไง ลองอะไรก่อนดี ลองอะไรบ้าบิ่นกันนะ อ่ะร้อนร้อน ร้อนร้อน เออ มันมันไม่หวานมากนะ เสียงดังหน่อยมีเครื่องปั่น บ้าบิ่น หอมหอมมันมันนะ ใช้ได้ เอาของเข้าก่อนนะมาวอฟเฟิล นี่ เรามาดูไส้ครับ โอ้โห ไส้มะพร้าวครับ หล่นมาแล้วนะครับ ไส้มะพร้าว นี่ปิ้นออกมา ขอคำนะ นิ่มๆนะครับไม่กรอบ ทานเฉยเฉย เฉยๆแต่มะพร้าวโอเค เฉยๆ ครับ ตัว น้ำมันแปลกดีมีอะไรนะแมงลักมีพวกอะไรใส่ใส่ อร่อยไม่หวานเลย นะเดี๋ยวรอประตูให้เขา เค้กมะพร้าว เค้กมะพร้าว ขอช้อนนี้แล้วกันนะครับ เค้กมะพร้าวเคยไปกินของของในห้างเจ้าหนึ่งอร่อยมากนะครับ ถ้าอันนี้เดี๋ยวดูดีว่าจะสู้เจ้านู้นได้ไหม นะครับเจ้าในห้างเขา เท่าไหร่แล้วแม่ ร้อยยี่สิบ นะครับ ล่วงแล้วไม่เป็นไร กินง่ายก่อน หวานมันนะครับ ตัวข้างหน้าเค้กดีแต่เหมือนข้างในแอบเป็นเหมือนอะไรนะชิฟฟ่อนชิฟฟ่อน ใครเลยชอบแบบนุ่มๆนะครับ พอได้อยู่นะครับ ครีมดีครีม กับครีมข้างหน้าดีๆ อ่ะ ที่นี่เขาจะไม่มีทานที่ร้านนะน่าจะเป็นได้เทคเอาท์หมดนะครับจานที่ร้านไม่น่ามี นะครับเมื่อกี้ไม่ได้ถามด้วยนะครับก็เลยรีวิวในร้านเลยนะครับ ไหนๆมาแล้ว นี่จัดสวยงาม ทานที่จำได้เลย หนึ่งแปดเก้า จะไม่ผิดครับน่าให้มาทั้งลูกนะครับเนื้อมะพร้าว ทั้งลูก ไปดูข้างในคืออะไรอ่ะ อ๋อข้างในก็จะเป็นเหมือนเค้กมะพร้าวเหมือนกันนะ อ๋อข้างในเป็นเค้กมะพร้าว อ่ะนี่ครับควักออกมา น่าจะเหมือนกันน่าจะเหมือนเค้กตัวนี้แต่เอาเค้กตัวนี้ไปใส่ลูกมะพร้าวอะไรเงี้ยฮะ อืม อืมนี่ครีมเยอะกว่าหอมมะพร้าวมากกว่า อ่าถ้าใครชอบนะผมชอบนะตัวนี้ชอบชอบมากกว่าตัวนี้ ถ้าใครจะกินเค้กมะพร้าวนี่เลย อ่ะให้เรียบมันดี โอเค อ่ะ ลองนี่นี่เขามีตัว ตัวที่ไปกินสลิมฮะ ตัวสลิมโปรตี เม็ดเม็ดดีนะชอบกินเกาะ กินกินแบบต้องคนไหมเนี่ย ต้องคนหน่อยนะ อ่ะเดี๋ยวรอพวกเรากินก่อนเดี๋ยวเขามาสรุปให้ฟังครับ
ของแม่มีมัทฉะ ไม่ได้ไปเอา
นี่ ของคุณแม่นะครับมัทฉะมะพร้าว ผมไม่เคยกินด้วย นายโหนกรีวิว อ่านี่ สวยๆนะครับ ยังไงบ้าง
อ่ะก็อร่อยดีจ้ะ
อ่า จะปกติ
ก็มัทฉะ
มา
หวานหวานมะพร้าวหอม
เอ่อมะพร้าวหอมดี
ทานได้ใช้ได้
อ่ะนี่ครับร้านที่อยู่ริมถนนเลยนะเดี๋ยวไปออกไปหน้าร้านให้ดูนะครับเดี๋ยวขอมาเรากินก่อนเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะจะทานไม่หมดนะ เราว่าหอมมะพร้าว เป็นไงบ้างนะครับนี่ คุณนายพึ่งชิมแล้ว
อืม
นะครับ ตัวนี้หอมกว่านะผมมองว่าตัวนี้ ใช้ได้กว่าครีมครีมมันหอมอ่ะครีมมันหอมมะพร้าว ครีมมันหอมมะพร้าว นะครับ
ก็กินมะพร้าวด้วยเลย
อ่าเรากินมะพร้าวเลยใช่ครับแต่เขาเป็นมะพร้าวอ่อนที่นี่เขาจะเป็น take away นะเหมือนที่บอก อ่าน่าจะเป็น take away นะครับถ้าเป็นสาขาในเมืองน่าจะมีที่นั่งในห้องแอร์นี้ก็ open air หน่อยแต่แต่งร้าน อ่า แต่ก็ไม่ได้ถึงคาเฟ่นะก็เป็นร้านขาย แวะข้างทางครับแล้วก็แวะซื้อกลับขึ้นไปกินข้างบนอะไรเงี้ยครับนะฮะอ่ะ เดี๋ยวขอพวกเราดื่มด่ำกับของหวาน ของหวานไหมของหวานก่อน นะครับสรุปหน้าร้านนะครับหอมมะพร้าวเขาใหญ่นะครับก็ ก็หอมจริงนะครับก็หอมน้ำมะพร้าวถ้าใครอยากอยากของหวานทานได้นะครับชอบก็เป็นพวกเป็นพวกน้ำมะพร้าวปั่นอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เค้กถอดรูปเหรอเค้กถอดรูปถ้าใครอยากกินเค้กก็เอาไปเลยตุ้มๆเลยเค้กเลยก้อนหนึ่งได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็ เดี๋ยวลบรถรถจะชน อ่ะร้านที่อยู่ ริมถนนเลย ขาข้างแมคโครนะครับ เรา ลงเขามานะครับก็จะเห็นร้านก่อน นี่ร้านครับแล้วก็ แมคโคร นะครับก็ถ้าใครอยากกินของหวานถ้าใครไม่อยากไปคาเฟ่ใครอยากกิน มะพร้าวหอมๆเชิญได้เค้กถอดรูป เชิญได้นะครับ โอเคบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกัน